สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง คือเก่าครับคือเก่ามื้อนี้เรามาพูดถึง เรื่องของการทำถ่านครับผมให้ได้ปริมาณถ่านมากเนาะ ไอตอนที่แล้วผมพูดภาพรวมๆเนาะอันนี้ผมจะมา พูดถึงเรื่องการเรียงไม้นะเนาะ เรียงไม้ยังไงให้มันได้ถ่านมากเนาะไม่เขาเรียกว่ายังไงนะให้มันได้ ปริมาณสูงสุดอะ เนาะพี่น้อง ใครที่เข้ามาดูเป็นคลิปแรกก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ส่วนใครที่ติดตามแล้วก็ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับเด้อ ขอให้โชคดีโชคดีมันๆ วันที่16และวันที่1นี่ก็ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เด้อพี่น้อง <laughs> โอเคครับผม มาเข้าเรื่องกันเลย ไอการเรียงไม้อันนี้คือผมพูดในเทคนิคของผมนะคนอื่นเขาทำยังไงก็แล้วแต่เขา เขาจะเรียงยังไงก็แล้วแต่อันนี้ผมพูดให้ฟังเทคนิคของผมที่มันได้ถ่านปริมาณมากนะ อันดับแรกเลยเราต้องมานี่ครับแยกไม้ก่อน แยกไม้ก่อน เล็ก แล้วก็มารุ่นกลาง แล้วก็รุ่นนั้นอีกนิดนึง แล้วก็มารุ่นใหญ่นี่ครับ แต่ถ้า เราไม่มีไอ้รุ่นนี้ก็ เราก็เอาไอ้ รุ่นเล็ก รุ่นกลาง แล้วก็มารุ่นใหญ่เลยก็ได้นี่รุ่นใหญ่เลยเรียงอะนะ เดี๋ยวผมจะ วาดรูปให้ดูดีกว่าเนาะ ว่าผมเรียงยังไงเพราะว่าอันนี้ผมหั่นแบบโอ้เป็นเขียงเลยพี่น้อง <laughs> เป็นเขียงเลยแหละ เพราะว่าถ้าหั่นใหญ่มันโอ้มันยกลำบากเนาะและอีกอย่างถ้าหั่นใหญ่มัน ไหม้ช้านะพี่น้อง ถ้าหั่นแบบนี้คือมันไหม้เร็ว คือมันติดง่ายเลยว่าง่าย ไอ้เทคนิคของผมคือผมเรียงแบบแนวนอนนะพี่น้อง เดี๋ยวผมวาดให้ดูดีกว่าเนาะ ว่าผมเรียงไง เพราะว่าการเรียงไม้มันก็มีผลนะพี่น้อง มีผลต่อถ่านนะ เวลามันเป็นถ่านนะ มีผลทั้งหมดเลยทั้งอุณหภูมิการจุดเตาการหรี่ไฟอะไรพวกนี้นะการเรียงไม้ด้วย วาดให้ดูดีกว่าเนาะจะได้เข้าใจง่าย อันนี้สมมุติว่าเป็นเตาผมนะ เตาผมเนาะพื้นเตาเนาะ พื้นเตา อันนี้ก็ดูไอ้ ปล่องควันออกของผมทำ2รูพี่น้อง ปล่องควันออก อันนี้ปล่องไอ้จุดไฟ นี่จุดไฟนะ เนี่ยผมจะเรียงแบบนี้ พวกนี้ผมจะเอาไม้ใหญ่พวกนี้แหละเนี่ย พวกนี้แหละที่ใหญ่ๆเนี่ย เอามาเรียงเนี่ย เรียงเป็นชั้นๆปิดไว้ก่อน 1 2ประมาณนี้เพราะมันใหญ่เนาะ เรียงเป็นชั้นขึ้นมาชั้นเรียงเป็นชั้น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 ขึ้น ให้มันติดกับไอ้ เพดานหัวเตาข้างบนเลยนะ ให้มันติดเลยคือ ปิดปล่องไฟไว้แหละไว้ง่าย เอาอันใหญ่ พวกนี้นะ เรียง ซ้อนซ้อนซ้อนกันขึ้นมานะพี่น้อง แล้วก็อันส่วนอันต่อไปก็ข้างหลังนี่นะ อันดับแรกผมจะเอาไอ้ อันเล็กไอ้ตัวนู้นนู่นพี่น้องนู่นเอาอันเล็กนู่นอ่ะ เอาอันเล็กอ่ะ มาเรียง ให้เต็มเลยแนวนอนเนาะ เรียงเรียงเรียง เรียง เดี๋ยวผมจะแบ่งให้ดูแล้วกันเอาแนวตั้งเลยเนาะ อันนี้รูจุดไฟอันนี้ปล่องควันออกเนาะ อันนี้คือผมเรียงไม้อันนี้แล้วเนาะ เรียงไม้อันนี้ขึ้นมาเรียงไม้ใหญ่ขึ้นมาแล้ว อันนี้สมมุติเป็นเพดานมันนะ เนาะ ใช่ไหม ผมก็จะเรียงไม้เล็กอันนี้แหละไม้เล็กอันนี้ผมจะเรียงขึ้นมาประมาณนี้ เรียงขึ้นมาความสูงประมาณนี้ ครับ ไม้เล็กก่อนเนาะ ส่วนชั้นที่สองอันนี้เนาะ ชั้นที่สองผมก็เรียงไม้ขนาดกลาง เนี่ยพี่น้อง ไม้รุ่นเนี้ย ผมก็จะเรียงขึ้นมา เนี่ย เรียงขึ้นมาประมาณนี้แหละเนี่ย ทับไปพวกนี้ขึ้นมาหลังจากเรียงไอเล็กเนาะผมก็เรียงขึ้นมาประมาณนี้ แล้วส่วนชั้นที่สามนะพี่น้อง เนี่ย ผมเอาไม้ใหญ่อย่างนี้แหละ ขึ้นมาไอ้นี่เลย เนี่ย ปิดข้างบนนี่เลยเนี่ย นี่ ประมาณนี้แหละพี่น้องที่ผมทำอ่ะนะ เพราะว่า ไม้ใหญ่มันอยู่ข้างบนเนาะเวลามันความร้อนใช่ไหมพี่น้อง สังเกตง่ายๆคือความร้อนคือมันจะลอยตัวขึ้นข้างบนอ่ะ แล้วข้างล่างมันก็จะเย็น นะส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะความร้อนมันลอยตัวขึ้นบน คือเหมือนกันแหละเตาเวลาเราเผาถ่านสังเกตไหมพี่น้อง คือ ข้างบนมันจะเริ่มร้อนก่อนนะเนาะ ใช่ไหมพี่น้องสังเกตไหม นี่แหละพอที่ผมสาเหตุที่ผมเอาไม้ใหญ่ไว้ข้างบน ก็เพราะแบบนี้แหละคือให้มันสุกพร้อมกันนั่นแหละว่าง่าย ถ้าเราเอาไม้เล็กไว้บนอ่ะโอ้ไม้เล็กมันสุกก่อน มันจะเป็นขี้เถ้าก่อนนะพี่น้อง นี่แหละ เหตุผลของผมนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อันนี้เทคนิคของผมนะ
มันยอดมาก
คือของคนอื่นเขาจะเรียงไงก็แล้วแต่เขาน่ะ อันนี้คือผม มาแชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟังอ่ะ อันไหนเทคนิคที่มันแบบทำแล้วมันดีก็ ที่พี่น้องคิดว่ามันดีมันน่าจะดีก็เอาไปทำเนาะ ไม่ว่ากันนะเนาะ แบ่งๆกันไป <laughs> โอเคครับผมเทคนิคของผมก็ประมาณนี้แหละ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อ โอเคครับผม สำบายดี